สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพาเข้าสวนนะคะ ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆ มาดูสวนทุเรียนกันค่ะ ตอนนี้ต้นเล็กๆนะคะ กำลังติดลูก พาดูต้นนี้บ้าง เสียงนกร้องธรรมชาติ หลังฝนตกใหม่ๆ คนงานก็โยงทุเรียน เวลาลมพัดเนี่ย ทุเรียนลูกมันใหญ่ขึ้นทุกวัน มันก็จะทำให้กิ่งหักได้ ก็เลยต้องโยง เก่งมากเลยค่ะ คนงานนะ เป็นคนเขมร แต่เขาเก่งมีประสบการณ์ทำงานอยู่ที่เมืองไทยหลายสิบปี แล้วก็วิชานี้เป็นวิชาที่ต้องเรียนรู้ เขาก็ได้เรียนรู้การโยงทุเรียนจากคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนสอน ปัจจุบันนี้เขาก็มาเป็นคนงานให้กับเรา เราก็โชคดีไป ทุเรียนเต็มต้นเลย ต้นหนึ่งมีไม่ต่ำกว่าเป็นแบบเป็นร้อยลูก ขยันตัดหญ้า ตัดมา2 วันแล้วยังไม่เสร็จเลย เมื่อเช้าเนี่ยเห็นตัดตั้งแต่ตี 5นี่บรรยากาศของสวนทุเรียนโดยทั่วๆไป หลังฝนตก เสียงนกกระเหว่า ปีนี้ทุเรียนดกแล้วก็ติดลูก ติดลูกดีมาก ติดทุกรุ่นด้วยเดินเล่นออกกำลังกายในสวนตอนเย็นค่ะอุ้ยต้นนี้ดกมากเลยเห็นไหมเนี่ย คนงานโยง การโยงทุเรียนเขาโยงกับอะไรอะสายเชือกเขาเรียกเชือกที่แบบแข็งแรงมากเลยอะสีขาวเชือกสีขาวนั่นราคาแพง การใช้งานได้มาประมาณ3 ปี แต่สีแดงจะเป็นพวกเชือกฟางที่โยงกิ่งเล็กๆนะโยงกิ่งเล็กๆก็ใช้ได้ปีต่อปี <laughs> ดูต้นนี้ น่ารักนะทุเรียน ขนาดของลูกก็เป็นไปตามรุ่นนะ รุ่นโตก็เป็นรุ่นหนึ่ง มีเจ้าท่อน ท่อน ท่อน มา ไป เดินไปทางนู้นไปท่อนไป คนงานก็เดิน ตรวจทุกคืนตรวจทุกเช้า ส่วนที่เห็นหญ้ารกๆอยู่ตรงด้านโน้นคือในส่วนที่ยัง ตัดไม่เสร็จนะคะ ตัด ทั้งวันยังได้ไม่หมด2 วันแล้วเนี่ย ต้นนี้ ลูกใหญ่เหมือนกันนะ ทุเรียนลูกดกมากปีนี้ ถือว่าผลผลิตเป็นที่พอใจ ท่านมานี่มา เสียงนกการ้อง กล้วยที่อยู่ในสวนนะจะโค่นทิ้งหมด เพราะว่าไม่อยากให้มัน มาแย่งอาหารทุเรียน เมื่อก่อนมีกล้วยเยอะเลยปีที่แล้วที่ถ่ายทำให้ดูจะเห็นว่ากล้วยเราเยอะมาก เพราะว่าเราปลูกแซมทุเรียน แต่ตอนนี้ทุเรียนเราต้องการให้ทุเรียนเราได้อาหารเต็มๆเราก็ กล้วยทิ้งไป กล้วยก็ขายไม่ได้ราคาด้วย นั่นน้องหมามะตูมกับมะพร้าวอ้าว มะตูมมะพร้าวมาสวน มะตูม มะตูมมานี่มา จะมะตูมมาตูมมาจากกรุงเทพ ไปไหนมะตูมมาไหน นี่มะพร้าวมะพร้าวกับมะตูมสองตัวนี้ มะตูมทำอะไรอ่ะทำอะไร ดูคันหลัง อ่ะชักชักชักมะตูมชักมะตูมชักแล้วตอนนี้เรากำลังทำบ้านไก่ ช่างยังทำไม่เสร็จ ไก่ก็เลยต้อง ออก มานอกพื้นที่ แต่ว่าไข่ให้กินทุกวันเลยอ่ะไข่ให้ทานทุกวันเลยวันละหลายๆฟองดูไก่แม่ไก่ แม่ไก่พาลูกไก่ออกหากินหลังฝนตก ดูหมาเนี่ยกัดกัน เดินกันเป็นแถวเลยหมา เดินตรวจสวนทุเรียน ประมาณเดือนหน้าแหละรุ่นที่1จะได้เก็บเดือนมิถุนา ลูกนี้ใหญ่นะใหญ่พอสมควรเลยลูกนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากทุเรียนที่เห็นไกลๆนั่นเป็นรีสอร์ท ยังสร้างไม่เสร็จ ส้มโอด้วยปลูกส้มโอไว้ทาน ปลูกแซมทุเรียนอ่ะแต่ไม่ให้ต้นมันโตมันจะคลุมทุเรียนเราปลูกให้มันแล้วก็ตัดแต่งให้มัน ปลูกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้มันเตี้ยๆ ต้นกระท่อม โดดเดี่ยวเพียงลำพังกระท่อมต้นนี้สูงชะลูดเลยอ่ะเสียดฟ้า มีคนมาเหมาใบเขาขึ้นเหมาใบกระท่อม กระท่อมก็พอได้ขายได้อยู่ ทุเรียนต้นนี้ยืนต้นตายอ่ะเสียดายมาก ส่วนข้างหน้าเนี่ย ยังตัดหญ้าไม่เสร็จ ไม่เดินไปเพราะว่าหญ้ามันค่อนข้างรกนิดนึงเดี๋ยวคนงานก็จะตัดต่อวันพรุ่งนี้ตัดครั้งหนึ่งก็หลายวันอยู่ทายาป้องกันรักษาโรคเชื้อราของทุเรียน การรากเน่าโคนเน่า ต้องฉีดยา ต้องดูแลอย่างนี้ทุกปีนะ แล้วเอาเทียนมาทำอะไรอะเทียน
อุดนะ ฉีดแล้วอุด
อ๋อฉีดแล้วก็อุด เลิกงานแล้วก็เดินตรวจทุเรียน ท่านผู้จัดการธกส.เป็นหมอทุเรียนตอนนี้ เป็นหมอทุเรียนเองเลย ต้องตรวจทุเรียนทุกวันทุกคืน ทำไมปีที่แล้วถึงฉีดแบบโอ้โหหนักหนาสาหัสมากเลย ปีนี้ไม่ต้องใช้ แรงขนาดนั้นแล้วใช่ไหม
ฉีดไปแล้ว
อ๋อฉีดแล้ว
ตั้งแต่ต้นฤดูแล้ว อันนี้เที่ยวฉีดรอบสองแล้ว
อ๋อจากรูเก่าใช่ไหม
คนละรู
อ๋อคนละรูอีกด้วย ไอ้ที่บาดแผลนี่คือที่เราขูดมันใช่ปะ
ขูดและทา
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะดูทุเรียนเนี่ยเป็นพืช ไม้ผลที่ต้อง ดูแลเป็นพิเศษเลยอ่ะ ลูกใหญ่แล้ว อีกไม่นานก็จะเป็นการถ่ายทำให้ดู บรรยากาศในสวนทุเรียนยามเย็นหลังฝนตกวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ